สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายวิศรุต ศิริพรกิติ นักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารจากกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำวันนี้จะมานำเสนอโครงการวิจัยเรื่องศึกษาการเปลี่ยนแปลงกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลา โดยงานวิจัยนี้นะครับมีผู้ร่วมทำวิจัยทั้งสิ้น 5 ท่านนะครับ ได้แก่คุณรุ่งนภาว่องไวไพโรจน์ เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนะครับกระผมนายวิศรุต ศิริพรกิติ 3 คุณหัตถยาลีละหัสกุลชัย 4 คุณสุภาพรสศิประภาโชติมา และ 5 คุณสมยศลาดนิยม ลำดับแรกเรามาดูเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำงานวิจัยนี้ครับเกิดขึ้นเนื่องจากในปี 2559 ครับทางไต้หวันเนี่ยเขาได้ตรวจพบปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่นำเข้าจากประเทศไทยเกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับ โดยเขาเชื่อว่าเป็นการใส่เข้าไปเพื่อยับยั้งเชื้อราในน้ำปลานะครับ ทั้งนี้ทางไต้หวันเองได้เตือนมาอย่างผู้ประกอบการของไทยให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด มิฉะนั้นเขาอาจจะยกระดับความเข้มงวดในการตรวจสอบน้ำปลารวมทั้งระงับการนำเข้าได้นะครับ แต่จากการศึกษาของเราเนี่ยน้ำปลาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะครับ ที่มีคุณค่าทางอาหารมีกลิ่นรสเฉพาะตัวที่เกิดจากกรดไขมันที่ระเหยได้ครับไม่ว่าจะเป็นกรดอะซิติกกรด โพรพิโอนิกกรดไอโซบิวทิริกกรดบิวทาริกต่างๆนะครับ ถ้าเราจะเห็นได้ว่ามันมีกรดโพรพิโอนิกเป็นองค์ประกอบนะ โดยจาก ข้อมูลเนี่ยพบว่ากรดโพรพิโอนิกนะครับเป็นกรดอินทรีย์ในกลุ่ม monocarboxylic acid ที่สามารถยับยั้งการเจริญของเชื้อแบคทีเรียที่สร้างสปอร์ได้นะครับ สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติรวมทั้งการหมักในกระบวนการทางอุตสาหกรรมนะ โดยใช้พวกน้ำตาลต่างๆ ไขมันรวมทั้งกรดอะมิโนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นในการผลิตได้นะครับ โดยมีการศึกษาเพิ่มเติมของคุณวิรสิทธิ์และคุณอนันต์เนี่ยในปี 252 ที่ศึกษาการเพิ่มขึ้นของกรดไขมันที่ระเหยได้ ในการหมักน้ำปลาในห้องทดลองนะ โดยเขาตรวจพบว่า เมื่อหมักน้ำปลาเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยกรดพวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกรดโพรพิโอนิกที่สามารถตรวจพบได้ถึง 262 ppm นะครับในสัปดาห์ที่ 24 นะครับ ซึ่งจากการ ข้อมูลต่างๆ เราจะเห็นได้ว่ากรดโพรพิโอนิกเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาตินะ แต่ การศึกษาเนี่ยมันยังอยู่ในระดับห้องทดลองนะครับยังไม่ได้มีการลงไปในถึงระดับอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นงานวิจัยเนี่ยจึงพยายามที่จะศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลาในห้อง ปฏิบัติการเพื่อเปรียบเทียบกับระดับอุตสาหกรรม นอกจากนี้เนี่ยงานนี้ยังสุ่มตัวอย่างของน้ำปลาที่วางขายในท้องตลาดรวมทั้งน้ำตาลน้ำปลาที่เตรียมที่จะขายจากโรงงานอุตสาหกรรม มาทดสอบ หาปริมาณโพรพิโอนิกเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่ใช้ในการศึกษา และการควบคุมกระบวนการผลิตของน้ำปลาต่อไปนะ นอกจากนี้ในงานวิจัยเนี่ยเรายังไปพบปัญหาว่ายังไม่มีวิธี ในการหากรดโพรพิโอนิกที่แน่นอนนะในการหาน้ำปลาเนี่ยเราจึงพยายามจะพัฒนาวิธีตัวนี้ด้วยนะเพื่อให้ ได้ค่าโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่แม่นยำนะรวดเร็ว แล้วก็สามารถนำไปใช้เป็นตัว อ้างอิงในวิธีมาตรฐานสำหรับหน่วยตรวจสอบนะที่จะนำไปใช้ต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆ 3 ข้อของงานวิจัยนี้คือ 1. เพื่อศึกษาวิธีสกัดและสภาวะที่เหมาะสมในการตรวจวิเคราะห์โพรพิโอนิกในน้ำปลานะครับ 2. เพื่อศึกษาหาปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่วางจำหน่าย และโรงงานผู้ผลิตนะครับ และ 3 เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลานะครับ เป็นวัตถุประสงค์หลักๆของ 3 ข้อของเราในการวิจัยนี้นะครับ ในสไลด์ต่อไปจะเป็นเรื่องของวิธีการทดลองครับ โดยการทดลองเนี่ยเราเริ่มจาก 1 ก็คือศึกษาวิธีการสกัด และสภาวะที่เหมาะสมในการตรวจวิเคราะห์ กรดโพรพิโอนิกในน้ำปลานะครับ โดย 1.1 ก็คือจะเป็นการปรับสภาวะที่เหมาะสมของเครื่อง GC เพื่อตรวจวิเคราะห์กรดโพรพิโอนิกนะครับ 2 ก็คือการทดสอบวิธีการสกัดกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลา 2 วิธีได้แก่วิธีของคุณคิม 2018 และวิธีของคุณโซโตเมะในปี 1983 นะครับ 1.3 เราจะตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีวิเคราะห์ นะครับ Method Validate นะครับซึ่งทำตามวิธีของคุณทิพวรรณในปี 2549 ก็จะแบ่งเป็น 5 กระบวนการดังที่แสดงไว้ก็คือการทดสอบช่วงของการใช้งานได้นะครับ และความเป็นเส้นตรง ตรวจหาขีดจำกัดการตรวจพบนะครับ และขีดจำกัดของการวัดเชิงปริมาณโดยประมาณนะครับ 3 ตรวจยืนยันขีดจำกัดของ การวัดเชิงปริมาณนะครับ 4 ทดสอบความแม่นและความเที่ยงแบบทำซ้ำในเวลาเดียวกัน และ 5 ทดสอบความเที่ยงแบบทำซ้ำในเวลาเดียวเวลาต่างกันนะครับ ในสไลด์นี้ก็จะเป็น 2 วิธีนะครับของการสกัดกรดโพรพิโอนิกน้ำปลา ระหว่างของคุณคิม 2018 นะครับ และก็คุณโซโตเมะในปี 1983 นะครับ โดยจุดที่จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของการใช้ไดคลอโรมีเทนกับ acetic acid นะครับ กับ เทียบกับการใช้เอทิลอะซิเตตและกรดฟอสฟอริก acid นะครับในการสกัดนะครับ เพื่อจะนำสกัดเพื่อนำส่วนใสไปฉีดเข้าเครื่อง GC นะครับ ซึ่งหลังจากการศึกษาเรื่องการ วิธีได้แล้วเราก็จะมาศึกษาปริมาณกรดโพรพิโอนิกน้ำปลา โดยจะแบ่งออกเป็นขั้นตอนต่างๆนี้คือ 1. สำรวจปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่วางจำหน่ายในท้องตลาดจำนวน 24 ตัวอย่างมาตรวจวิเคราะห์ค่าต่างๆทางเคมีนะครับ อันที่ 2 ก็คือสำรวจปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาของโรงงานจากโรงงานอุตสาหกรรมเนาะจากโรงงานอุตสาหกรรม 5 แห่ง จำนวนรวม 27 ตัวอย่าง และสุ่มตัวอย่างน้ำปลาในระหว่างการบรรจุในขั้นตอนการผสมสารปรุงแต่งรสและหลังผสมสารปรุงแต่งรสจากโรงงานอุตสาหกรรมอีก 4 แห่งมาตรวจวิเคราะห์คุณภาพทางเคมีต่างๆ ส่วนข้อ 3 ก็คือจะเป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลานะครับ โดยแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนใหญ่ๆก็คือสำรวจกระบวนการผลิตน้ำปลาในโรงงานผลิตน้ำปลาระดับอุตสาหกรรม โดยการสอบถามและการสังเกตจากโรงงานจำนวน 2 แห่ง สองก็คือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลาที่หมักในห้องปฏิบัติการตามสูตรของกองวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำนะครับ โดยเก็บตัวอย่างวัตถุดิบปลากระตัก เกลือเม็ดและน้ำปลาในระหว่างการหมักทุก 12 เดือน และข้อ 3 ก็คือการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกรดโพรพิโอนิกในกระบวนการหมักน้ำปลาจากโรงงานผลิตระดับอุตสาหกรรมนะครับ เก็บตัวอย่างวัตถุดิบปลากระตักเม็ดเกลือที่โรงงานใช้ในการหมักน้ำปลาและน้ำปลาจากบ่อหมักในระหว่างการหมักทุกเดือนนะครับ จากบ่อเดิมนะครับ เป็นเวลา 12 เดือนนะครับ ก็อันนี้ก็วิธีวิเคราะห์ทางเคมีนะครับ ก็จะวิเคราะห์ค่าความชื้น pH ค่าเกลือ ค่า TVBN ค่าไขมัน และกรดโพรพิโอนิกนะครับ ของวัตถุดิบปลากระตักเกลือและก็น้ำปลานะครับ ส่วนรูปข้างล่างนี่ก็จะเป็นรูปเครื่องGC เนาะ Gas Chromatography นะครับรุ่น G 2010 นะครับยี่ห้อชิมาสุที่ใช้ในการทดลองนี้นะครับเรามาดูผลการทดลองนะครับ แล้วก็การวิจัยผลนะครับ ก็คืออันแรกเลยก็คือผลการศึกษาวิธีสกัดสภาวะที่เหมาะสมในการตรวจวิเคราะห์กรดโพรพิโอนิกของน้ำปลานะครับ อันแรกก็คือเรื่องสภาวะเครื่อง GC เนาะเราใช้คา GC เนี่ยเราใช้ carrier gas เป็นฮีเลียมนะครับ มีอัตราการ flow rate อยู่ที่ 0.59 นะครับ ใช้การฉีดเขาเรียกฉีดแบบ split ratio เนาะได้อัตรา 30 ต่อ 1 นะครับinjection volume 1 ไมโครลิตรนะครับ injection port temperature นี่ก็คือใช้อุณหภูมิ 220 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนรูปด้านล่างเนี่ยที่เห็นแล้วคือจะเป็น column oven temperature control program นะ ก็คือการทำก็คือจะเริ่มจากที่อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียสนะครับคงที่ 7 นาทีนะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆเพิ่มทุก 10 องศาเซลเซียสจนถึง 185 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็จะคงไว้นะครับนาน 4 นาที โดยรวมแล้วเนี่ยครับ time temp program เนี่ยก็จะประมาณ 15 นาทีนะครับ คอลัมน์ที่เราใช้จะเป็นคอลัมน์นูโกนะครับ fused silica capillary column นะครับ ความยาว 30 เมตรนะครับ หนาความกว้างนะครับ 0.25 มิลลิเมตร แล้วก็ เขาเรียกว่าความหนาของฟิล์มนะฟิล์มเคลือบข้างๆนี่ก็ 0.25 ไมโครเมตรนะครับ detector ที่ใช้ก็จะเป็น FID นะ Flame Ionic Ionized Detector นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลที่เราฉีดมาได้นะ โดยเราใช้สารละลายโพรพิโอนิกมาตรฐานเข้มข้น 50 ppm นะ เมื่อเราฉีดแล้วก็จะได้ retention time นะครับ เวลาที่ตัวโพรพิโอนิกออกอยู่ที่ 6.42 นาทีนะครับ ผลการทดสอบนะครับ วิธีการสกัดก็จะพบว่าวิธีของคุณโซโตเมะนะครับ เป็นวิธีที่ใช้ได้ เพราะว่าค่า cell recovery เนี่ยอยู่ในช่วง 8 81ถึง104 นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงที่เรากำหนดไว้ก็คือ 70ถึง110 นะครับได้ค่า R square ค่า R square ที่ได้ก็จะอยู่ในช่วง 0.9985 นะครับ ซึ่งเรายอมรับได้นะครับ แล้วก็ LOD อยู่ที่ 3.42 ค่า Predict LOQ อยู่ที่ 11.40 นะครับ ส่วนการตรวจวิเคราะห์การความใช้ได้ของวิธีด้านอื่นๆนะครับ ก็จะแสดงดังตารางที่ให้เห็นนะครับ ทั้ง cell recovery และก็ค่า HOLAP นะครับที่อยู่ในช่วงนะครับ ซึ่งจากผลที่ได้นะครับ จากการตรวจสอบการวิเคราะห์ทั้ง 5 แบบนะครับ ก็แสดงเห็นนะวิธีวิเคราะห์ที่พัฒนาขึ้นนะครับ เหมาะกับการวิเคราะห์กรดโพรพิโอนิกในน้ำปลา โดยมีช่วงการใช้งานอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 200 ppm นะครับ ค่า LOD เท่ากับ 4 ppm และ LOQ เท่ากับ 10 ppm นะครับ 2 นะครับ จะเป็นผลการศึกษาปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลานะครับ ซึ่งกราฟแรกเนี่ยจะเป็นปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่วางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ ก็จะเห็นว่าจะพบเกือบทุกตัวอย่างครับ ยกเว้นตัวอย่างเดียวที่ไม่พบคือตัวอย่างที่ 24 ซึ่งเป็นน้ำปลาผสมที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ส่วนน้ำปลาแท้กับน้ำปลาที่ผ่านมาตรฐานเนี่ยจะเจอกรดโพรพิโอนิกทั้งหมดนะครับ กราฟที่ 2 นี่ก็ที่เห็นก็คือจะเป็นผลการสำรวจปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาที่สุ่มจากตัวอย่างโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งเราก็จะเจอทุกตัวอย่างเลยนะครับของที่เราไปสำรวจมานะครับ กราฟที่3นะครับจะเป็นกราฟที่แสดงผลวิเคราะห์ปริมาณกรดโพรพิโอนิกในน้ำปลาก่อนและหลังผสมสารปรุงแต่งนะครับ โดย เกือบทุกตัวอย่างครับก็จะมีปริมาณกรดโพรพิโอนิกที่ลดลงนะครับ ยกเว้นตัวรหัส 101 และ 301 ที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีหัวน้ำปลาค่อนข้างสูงครับ ซึ่งสังเกตจากค่า TN ที่ปรากฏอยู่ในแผนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น สิ่งที่เราต้องไปศึกษาต่อในอนาคตนะครับ ต่อมาเรามาดูผลการสำรวจกระบวนการ ผลิตน้ำปลาในโรงงานผลิตน้ำปลาระดับอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะค่อนข้างมีการผลิตที่ค่อนข้างคล้ายกันนะครับนี่จาก 2 โรงงานก็คือการหมักนี่ก็จะอยู่ประมาณ 1-2 ปีนะครับ แล้วก็จากนั้นจะมีการกรองผ่านกากน้ำปลา แล้วก็จะได้น้ำปลามาทั้งน้ำปลาที่เป็นหัวน้ำปลานะครับ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นกากน้ำปลา ก็จะเป็นการหมักเพิ่มอีก 3-4 เดือนนะครับ ในสไลด์นี้ก็จะเป็นผลของปริมาณกรดโพรพิโอนิกจากน้ำปลาที่ผลิตเองเปรียบเทียบกับโรงงานอุตสาหกรรมที่เราไปเก็บข้อมูลมา2ที่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ตัว ของเราเนี่ยจะเกิดกรดโพรพิโอนิกน้อยมากครับ แต่ว่าจะมีของโรงงาน A นะครับ ที่ว่ากรดโพรพิโอนิกเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเกิดจากตัววัตถุดิบไขมันที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะครับ สอดคล้องกับการทดลองของคุณติงนะครับ ในปี 2020 เนี่ยที่ว่าได้ทดลองหมักน้ำปลาและตรวจสอบกรดโพรพิโอนิกพบว่าปลาที่มีไขมันสูงเนี่ยก็จะมีกรดโพรพิโอนิกเกิดสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับก็คือ 1 การตรวจวิเคราะห์กรดโพรพิโอนิกในน้ำปลานะครับก็จะได้สภาวะที่เหมาะสมโดยการใช้เอทิลอะซิเตตและกรดฟอสฟอริกในการสกัดน้ำปลานะครับนำไปฉีดในเครื่อง GC นะครับโดยใช้คอลัมน์ Nugol Filled Silica Capillary นะครับ โดยใช้ฮีเลียมก๊าซฮีเลียมเป็นตัวพา และการในอัตรา flow rate 0.59 มิลลิลิตรต่อนาทีนะใช้เวลาในการตรวจวัดใน 15 นาที แล้วก็จะได้ retention time ที่ 6.42 นะครับ ข้อ 2 นะครับ การตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีการวิเคราะห์เนี่ยครับ เราก็จะได้ค่า LOD เนี่ยเท่ากับ 4 ppm LOQ เนี่ยเท่ากับ 40 ppm นะครับ ผลการตรวจยืนยันความแม่นยำต่างๆเนี่ยก็คือทั้งค่า recovery และค่า Hall เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงก็คือ 70ถึง110 แล้วก็ Hall เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 2 นะครับ ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่พัฒนาขึ้นเนี่ยก็เหมาะสมกับการ ฉีด วิเคราะห์กรดโพรพิโอนิกในน้ำปลา ส่วนผลการสรุปผลการทดลองในข้อที่ 3 ก็คือการนำ น้ำปลาที่วางจำหน่ายในท้องตลาดทั้ง 24 อย่างครับเป็นมาทดสอบทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวอย่างที่เป็นทั้งน้ำปลาแท้และน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาที่ผ่านมาตรฐานทั้งหมดนะครับ จะตรวจพบกรดโพรพิโอนิกทั้งหมดนะครับ มากน้อยนะครับพบทุกตัวอย่างยกเว้นตัวที่ไม่ผ่านมาตรฐานเนี่ยก็จะไม่พบกรดโพรพิโอนิกนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือ การกรดโพรพิโอนิก ในน้ำปลาจากการทดลองการหมักปลากระตักนะครับ ก็คือในการทดลองเนี่ยก็จะพบว่าการที่เราหมักจากห้องทดลองเองเนี่ยจะพบกรดโพรพิโอนิกในปริมาณน้อยนะครับ แต่ว่าผลที่เกิดจากการหมักในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ก็จะพบปริมาณค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงเดือนที่ 12 เนี่ยจะมีปริมาณสูงมากนะครับ โดยเฉพาะตัวที่มีไขมันสูงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะก็คือจะมีอยู่ 2 เรื่องคือควรศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทดเรื่องปลาสดนะครับว่าที่มีผลต่อปริมาณกรดโพรพิโอนิกหรือไม่นะครับ แล้วก็ควรศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับชนิดของจุลินทรีย์ที่มีผลต่อการเกิดกรดโพรพิโอนิกนะครับ ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ